มาที่เกมดาร์บี้แมตช์ชลบุรีนะครับพัทยาเปิดบ้านพบกับชลบุรีนั่นเองนะครับคู่นี้ก็
ครับ
เป็นเกมดาร์บี้แมตช์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้หวือหวาเลยมากมายนะครับแล้วก็เป็นเจ้าบ้านชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้ต้องบอกว่า ก็เป็นไปตามคาดนะครับเพราะพัทยาเล่นในบ้านค่อนข้างที่จะดุดันนะครับประกอบกับชลบุรีเนี่ยก็เป็นทีมที่เน้นดาวรุ่งอาจจะยังไม่ได้เก่ามากนักในเกมนี้
ครับ ใช่ ครับก็มีประตูแต่ครึ่งแรก
ครับ
นะครับพัทยานำแล้วนำเลยนะครับก็อาจจะแปลกหน่อยตรงที่
ใช่
ไม่ใช่เป็นวันที่พัทยายิงเยอะในบ้าน
อือฮึ
ปกติเดี๋ยวเขาจะพร้อมที่จะ โดนสวนแล้วก็ยิงได้
เออ
นะครับแต่เกมนี้ชลบุรีเองก็กลัวโดนลูกที่สอง
ครับ
มันก็เลยทำให้เกมเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบดุดันมาก
ใช่
นะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นพัทยาที่ชนะได้ถือว่าเป็น ชัยชนะที่พัทยาต้องบอกว่าสร้างความมั่นใจได้เยอะ
อือฮึ
ก่อนที่จะพักเบรกสงกรานต์พิชาอุทราเอง
ใช่ ครับ
ก็ตอนนี้ก็บินไป
ญี่ปุ่น
เทสและใน เจ ทู
ใช่
นะครับก็กลับมาได้ลงเล่นหลังสงกรานต์ก็น่าจะจุดนี้ทำให้เขามั่นใจไปด้วย
อือฮึ ใช่แหละครับ
ครับ